กวาดขี้หนูกวาดไก่
หือ
ไก่แน่
อ๋อ เดี๋ยวยังไม่ได้เคลียร์ ไปยามแหยงกันนะคะ ยามแหยงกัน ฮะ ก็หว่านไปก่อนดิ ว่าส่วนมากปลานิลมันสิบ่ข้ามไอ้ฝั่งมาไง เนี่ย ท่อเนี่ย ตะเพียนมันข้ามมาจากทางโน้น เออ ทับทิมก็มี โอ้ย เกือบไปแล้วพี่น้อง เกือบไปแล้ว โอ้ย กองเบ้อเร่อเลย เกือบโชคดีแต่เช้าเลยเนี่ย หลักฐานมีนะ ใครเอาควายมาผูกไว้เนี่ย มาดูนะ อุ้ย คือคักเนาะ ฝนบ่ได้ตกแล้ว แต่ว่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ เผื่อว่ามันมีปลาบืนนะคะ ปลาบืนมา เอาไปลงไปดูซิ ลงมาดูซิ เออ เอาไว้นี่ก่อน ตอนเย็นค่อยมาดูใหม่ เผื่อปลามันหลงบืนมานะ เพราะว่าไอ้คราวที่แล้วนั่น คราวที่แล้วนั่น ปลาแห้งตายนะ เขาคิดว่ามันบ่ลงดอกบ่ได้ แต่มันบืนมานะ นี่น้ำกำลังแห้ง นี่ อันนี้ตัวเมียเนี่ย ตัวเมียเนี่ย
ดูไงครับตัวเมีย
ใบมันจะอ้วน ใบมันสิอ้วน
จังซี่เลย
ตั้งแต่ตัวผู้มันบ่ค่อยหอม เจ้าลองเด็ดดมมึงดูอ่ะ เออ มันจะหอมไหม หอมไหม มันไม่ค่อยหอมตัวผู้นะ
นี่ตัวเมีย
ตัวเมียใช่เนี่ย เด็ดมา เด็ดมาเนี่ย ตามยอดนะ
โอ้ แมน แมน แมน
เห็นไหม ความรู้สึก
ถอนเลยบ่หรือเด็ดเอา
เด็ดเอา เด็ดเอา เด็ด เด็ดยาวๆหน่อย ตัวผู้มันบ่หอม นี่ เนี่ย ตัวเมีย ความแตกต่างมันจะเห็นได้ชัดเลย นี่คือเนื้อที่ที่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ย เดี๋ยวว่าจะปลูกหญ้าเลยเนี่ย จะไถเลย ไถทั่วเลย เป็นเป้าหรือเปล่า โอ้ย เอามาปลูกไปงั้นแหละ แมน แมน เด็ดโลด เออ นี่เนี่ย เลื้อยมาอีกหน่อยเนี่ย เออ เนี่ย สี่ห้ายอดนั่นน่ะ ข้างในหน่อยนะ ข้างในหน่อย เออ นี่ก็แม่นเนี่ย เออ ตัวเมียเนี่ย แมงดาก็มีตัวผู้ตัวเมีย ส่วนมากแมงดาเขาก็จะกินตัวผู้ ผักสะแงงเขาก็จะกินตัวเมีย เออ เนาะ ตัวผู้ อ้วนๆ หอมผักขะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ อุ้ย คิดฮอดบ้านบ่จ้า ใครที่มีอดีตกับวิถีชีวิตแบบนี้นะคะ คันเบิ่งแล้วกะคิดฮอดบ้านบ่น้อค่ะนะ ใส่แกงปลาข่อน้อยก็อร่อยนะคะ ไอ้หน้าไอ้เนี่ย จักหน่อยน้ำมันก็จะแห้ง เขาก็จะพากันมาเก็บปลาค้อน มาเก็บปลาค้อน แห่งดีอะ พวกที่ไอ้เขาเอิ้นหยังเนาะ ไอ้นาทามนะ ไม่ใช่นาโนนนะคะ ของเรานี่นาโนน เอา มันก็จะ ปลาเขาก็จะเยอะ หวายจ้า หวาย เปิดรับออเดอร์หวายรัวๆ นะคะ รัวๆ พะนะ นี่ต้นมะพร้าว เอ้า อะยังกินยอดมันละบาดที่นี่ โอ้ย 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 เวิ้งนี้นะคือที่นาหมดเลยนะคะ เนี่ยที่นาหมดเลย ทำการถมอะ ถมประมาณ 300 รถอะ ปีที่แล้ว ถมปีที่แล้ว เขาเลยบู้นี่ คาแต่ย่างเลาะนี่ ไป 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 เดินไปเร็วๆ นี่ นี่ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่ นี่ อันหนึ่ง นี่ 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 เดินไปอีกหน่อย เดินไปอีกหน่อย เจ๊ได้วะ เออ เนี่ย เนี่ย เห็นเชือกแดงไหม เชือกแดงไหมเนี่ย ดึงขึ้นมา หัวซักลงหั้น <laughs> ดึง เออ ดึงแกะขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาเลย มีปูไหม ว้าย ปูยักษ์ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย ปูพันธุ์ไหนวะ คือตัวใหญ่แท้ บ่ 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 เขาจิจี้ เออ ไม่เอา มันเป็นปู มันเป็นปูแก่ เอาออกมา ค่อยได้คอนเทนต์ โอ้ แสดงว่าปูตัวนี้ตั้งแต่สมัย เอามาปล่อยเป็นถังเลยนะ ปล่อยลงหนองเนี่ย เอ๊ะ ได้ไหมนะ เดี๋ยวปูกัดมือขาดซะแหละ เจ้าต้องจับทางหลังมัน จับกระดองข้างหลัง โอ้ย ผอ. จับปูบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย เออ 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 จับปูสองมือเขาอะ จับปลาสองมือ นี่จับปูต้องสองมือนะคะ ปูผู้ ปูผู้ ใส่ สายพันธุ์ไหนนี่ นี่วิธีการจับปูนะ ผอ. ดูนะ นี่นะ เขาจับปูเขาจับอย่างนี้ เขาให้จับกระดองเนี่ย เพราะว่าถ้าจับแบบนี้เนี่ย มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมางาบนิ้วเราได้ นี่ ปูผู้มันเฒ่าแล้วเนี่ย ปูเฒ่า โอเค ใส่ตะกร้า
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะคะ บ่มีหยังหลายจ้ะ <laughs> ไร้สาระ ย่างอ้อมสวน ความสุขเด้อ วิถีชีวิตคนอีสาน คนบ้านๆ ซ้อมไว้จ้า ซ้อมไว้ เดี๋ยวออกจากงานเมื่อไหร่ ถูกรางวัลที่ 1 แล้วจะลาออกจากงานนะคะ จะมานอนเฝ้าสวน จะมาใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าแบบนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ
ไปยกอีกอันหนึ่งไป มา ไปอีกอันหนึ่ง อันหนึ่งจะได้จบไปเลย